เดี๋ยวนาจะทำคลิป วิธีการดูโบนัสให้นะคะ เราเข้ามาที่แอป ใส่รหัสสมาชิกของเรา ค่ะ โอเค ใส่รหัสผ่านเข้าใช้งานในระบบ อ่า เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ประวัติของเราซื้อเก้าร้อย ในระบบเนาะ ซื้อนอกระบบอีก โบนัสสะสม โบนัสรอจ่าย เราอยากรู้ใช่ไหมคะ เราคลิกได้เลย โบนัสสะสมช่องนี้ก็คือเข้าบัญชีเราไปแล้ว มีค่าอะไรบ้าง เห็นไหมคะ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้า สามร้อย นี่ก็คือค่าแนะนำ เราคลิกเข้าไปดู คลิกเลข สามร้อย นะคะ แล้วเข้ามาที่คะแนน ร้อย พี วี ถูกไหมคะ คลิก ตัวเลข ร้อย จะขึ้นมา คือเราไปแนะนำอารัต อา อารัสกรใช่ไหมคะ หนึ่งคนสี่ก้อน นี่คือค่าแนะนำ สามร้อย นะคะ กลับมาอีก มาดู กลับมาอีก มีค่าอะไรอีก ที่ หกร้อยสี่สิบ ใช่ไหมคะ อ่ะ ยี่สิบแปด อ่ะ คลิกดู สามร้อย อีก คลิกมาดูร้อยหนึ่งอีกของใคร นี่คือนันทนา นันทนาพร อุมาใช่ไหม นี่ค่ะ คือเรา ไปแนะนำเขา เขาซื้อ สี่ก้อน เก้าร้อย เราก็ได้มา สามร้อย อีก อ่ะ เรามาดูอีก สี่สิบ บาทมาจากไหนนะคะ กลับมาดูอีก สี่สิบ บาทก็คือค่าขยายองค์กรแมทชิ่ง หมายถึงจับคู่นั่นแหละค่ะ คะแนน balance ฝั่งละร้อย ร้อยคะแนนคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบ บาท เราเอามือคลิกได้เลยค่ะ กดคลิกเข้าไปเห็นไหมคะ เราจะเห็นร้อยคะแนน เราคลิกตัวเลขสีน้ำเงินตัวร้อยเนี่ยค่ะ ว่าใครซื้อ เห็นไหมคะ นันทนา นันทนาซื้อ เราได้จับคู่ด้วย ถ้ามีคะแนนอีกฝั่งหนึ่ง คะแนนอีกฝั่งนั้น ข้างบนโยนลงมาเราก็ได้ด้วย คนอื่นโยนลงมาเราก็ได้ด้วย เนี่ยค่ะ คือแผน ไบนารี่ที่ช่วยเหลือกัน ใครมาก่อนอยู่ก่อน ใครมาทีหลังก็คืออยู่ข้างหลัง แต่คนโยนซ้ายโยนขวาเราได้อานิสงส์ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า เข้าไปดูได้เลยค่ะ ก็กลับมา อยากดูหัวข้อไหนเราก็กลับมาดูได้ นะคะ อ่า เมื่อกี้มีโบนัสรอจ่ายอยู่ สามร้อยสี่สิบ มาดูซิว่าโบนัสรอจ่ายนั้นคือของใคร เนี่ยเราสามารถดูได้นะคะ อ่า เราอยากดูโบนัสรอจ่าย เราก็กดเข้าไปดูใหม่ มีโบนัสรอจ่ายด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ อ่า ดูซิว่าโบนัสรอจ่ายเนี่ย สามร้อยสี่สิบ เนี่ย ของใคร เนี่ยค่ะ โบนัสรอจ่ายจะออกวันศุกร์นะคะ เราก็คลิกเข้าไปดู อ่า คลิกเข้าไปดู อ่า คลิกไป ของนันทนาที่ซื้ออีกหนึ่งร้อย พี วี นะเห็นไหมคะได้อีก เนี่ยค่ะซื้อทุกครั้งได้ทุกครั้งที่เราแนะนำ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะเราก็กลับมาดู อยากดูหัวข้อไหนเรากดดูเลยค่ะสามขีด ดูสายงานบริดูสายงานแนะนำโบนัสโบนัสสะสม โบนัสรอจ่ายสั่งซื้อสินค้าแก้ไขข้อมูล ออกจากระบบเพื่อเข้ารหัสคนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะคะลองเข้าไปดูค่ะ